สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน เช้าวันนี้สาวอุบลก็อยู่ในสวนเหมือนเดิมหลังบ้านหลังครัวเหมือนเดิมนะจ๊ะ มาแอบดูปลาดุกที่ปล่อยเอาไว้นะจ๊ะ ปล่อยแบบธรรมชาตินะคะไม่ได้ปูผ้า ไม่ได้ใช้ผ้าใบนะคะเพื่อนๆ จะพาเพื่อนๆมาดูพันธุ์กล้าไม้ เศรษฐกิจนะคะ งามเร็วมากเลย นี่จ้ะเพื่อนๆ ไม้เศรษฐกิจไม้แดง สั่งเมล็ดเข้ามาเนาะ ก็มาเพาะเองเนาะกำลังงามเลยจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ ก็จะได้ประมาณยี่สิบ ยี่สิบเซนติเมตรแล้วล่ะเดือนเดียวเนาะเพื่อนๆเนาะ เพาะได้เดือนเดียว รอให้เขาโตก่อนค่อยจะปลูกไม่ไม่งั้นก็จะเป็นปีหน้า คงจะเป็นหน้าฝนปีหน้าเพราะว่ามันยังไม่มีพื้นที่ยังไม่ได้ปรับที่เลยเพื่อนๆ ก็ สาวอุบลก็มีแพลนว่าจะ ปรับที่เนาะถมถมที่นาไป บางส่วนเนาะเพื่อนๆ แล้วก็จะปลูกไม้เศรษฐกิจทำพืชผักสวนครัวทำเกษตรผสมผสานเนาะ ก็เลยเพาะ กล้าพันธุ์ไว้ ไว้ปลูกเนาะ ก็มีเอาไปปลูกบ้างแล้วก็มีเนาะต้นยางนาแล้วก็ ต้นสักทองแล้วก็ต้นตะเคียนทองก็อยู่ในคลิปนะคะที่เตรียมเอาไว้ อ๋อที่ลงลงดินแล้วเนาะ ก็ไม่เยอะเนาะปลูกตามในที่ดอน ที่น้ำไม่ท่วมเนาะ ก็ปลูกเอาไว้ ก็เลยมาเพาะ ต้นกล้าเอาไว้ประเดี๋ยวสาวอุบลก็จะสั่งมาเพาะอีก สั่งมาเพาะเพิ่มอีกอีกเนาะ เพื่อนๆก็ทดลองอยู่ก็ยังไม่เคยทำเนาะเพื่อนๆก็เลยลองลองเอามาเพาะดูก็ รู้สึกว่าได้ผลดีเนาะเพื่อนๆนี่ สาวอุบลก็จะสั่งมาเพิ่มอีก ลำต้นเขาก็งามอยู่นะคะเพื่อนๆยี่สิบเซนแล้วยี่สิบเซนติเมตรแล้ว เดือนเดียวงามไวมาก ร้อยเมตรเนาะนี่อันนี้ร้อยเมตรก็ได้แค่นี้แหละจ้ะ นี่จ้ะ แต่ก็ภูมิใจอยู่นะคะถึงจะได้น้อย แต่เราก็ทำเองกับมือเราเนาะ ได้แค่ไหนเราก็ชื่นชมในฝีมือเราเนาะเพื่อนๆนี่ขนาดยังไม่ไม่ไม่โตเท่าใช้งานได้นะคะนี่ยังภูมิใจเลยขนาดเป็นยังเป็นต้นกล้าอยู่ อันนี้กระท้อนที่ซื้อมากิน ก็เอามา เพาะใส่ถุงเอาไว้ลองดูทดลองมันก็เกิดมันก็งอกอยู่นะคะเพื่อนๆ ก็เลยพาเพื่อนๆมาชมนะคะ ต้นพยุงก็เอามานะคะแต่มันมันงอกไม่ดีเหมือนต้นไม้แดง ไม้แดงนี่เมล็ดเขาเหมือนจะเหมือนเหมือนจะเป็นเมล็ดเอ่อ กระถินนะคะกระถินที่เรากินกับส้มตำนะคะ เมล็ดเขาจะเป็นแบบนั้น เขาจะขึ้นง่ายออกง่ายแต่ง่ายเนาะเวลาเพาะ พอเป็นต้นกล้าเขาก็ งอกงามดีเนาะ เวลาเราเอาไปลงดินไปปลูกจริงๆคงจะงามเนาะเพื่อนๆขนาดอยู่ในถุงดำเขายังงามเลยเพื่อนๆมันก็ได้ไม่เยอะนะคะนี่
เปิดร่างกินน้ำนะ
ต้นกล้าพยุง นี่จ้ะ <laughs> มีสามสี่ต้นนะ ร้อยเมล็ดนะนี่ คงจะเป็นเมล็ดพันธุ์เขาคงจะของเก่าหรือว่ายังไงก็ไม่รู้นะคะ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะสั่งมาใหม่ ไม่งั้นก็จะซื้อเป็นต้นกล้าพันธุ์เขาก็ขายไม่แพงเนาะสิบบาทสิบห้าบาทแต่เป็นต้นไม้แดงนี่เขาเขางอกดีเนาะเพื่อน เขางอกดี เกิดดีแล้วก็ ใบเขาก็ ใบใหญ่ใบ ดูเหมือนจะแข็งแรงดีเนาะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวจะสั่งมาเพิ่มอีกอยู่เมล็ดอันนี้
น้ำยางมาเหนียวทุ่งยางนะไหม
ต้นแดงเนี่ย พยุงคงจะไม่สั่งแล้ว
ยืนยางมาเหนียวทุ่งยางนะ
จะสั่งตัว เมล็ดไม้แดง เพาะง่ายแต่ต้นอื่นต้นแบบอื่นต้นพันธุ์อื่น เราก็จะซื้อเป็นต้นกล้าที่เขาเพาะแล้วโตแล้วเนาะมาเพื่อนๆก็เลยพาเพื่อนๆมาชมกันนะคะ ต้นกล้าไม้แดงไม้เศรษฐกิจ อันนี้ผักหวาน ผักหวานผักหวานที่สาวอุบลทำไว้เนาะ ก็เยอะอยู่นะคะเพื่อนๆ หันมาทางนี้ ผักกวางตุ้งฮ่องเต้ เอาวัชพืชออกให้ซะหน่อย โอ้ นั่นไงหลานน้อยซิโน่ แต่งตัวเรียบร้อยแล้วเตรียมจะไปโรงเรียนแล้ว แต่ก็มาเข้าสวนเหมือนยายเลย ถือเสียมเล็กๆ ตามยายมา อันนี้จะเป็น ต้นกล้าผักกาดขาวพันเบาเนาะ อันนี้จะเป็นผักกาดเขียวปลี ผักกุยช่าย ตัดไปทำผักดองแล้วทำส้มผักแล้ว รอบหนึ่งเดี๋ยวจะมาตัดอีก ทำ ใส่กับ หอมเลยดีกว่าเนาะ ไม่ได้กินผักดองมานานแล้ว อันนี้ต้นพริกกำลังแตกกิ่งเนาะเพื่อน อันนี้จะเป็นผักบุ้งจีน หว่านเมล็ดผักบุ้งจีนแล้วก็ผักกวางตุ้งฮ่องเต้ พันธุ์ที่โคนแน่นนะคะนี่ พันธุ์ที่เขาเป็นกลมๆนะคะในในโคนเขากลมๆแน่น เหมือนในห้างนั่นแหละแต่เวลา สาวอุบลเพาะมันจะเป็นยังไงก็จะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะคะเพื่อนๆ แตกแล้วแตกกิ่งแล้วต้นเตยหอมในโอ่งมังกร ลองปลูกดู สรรพคุณเยอะแยะมากมายนะคะอันนี้ แก้ความดันโลหิตสูงนะคะนี่ อันนี้พริกกะเหรี่ยงในวงบ่อปูนซีเมนต์เนาะเพื่อน ซื้อมาเนาะต้นพันธุ์เขาซื้อมาสิบบาท ที่ตลาด ตลาดเดชอุดมนั่นไม่รู้ได้กี่ต้น อันไหนติดก็เอาไม่ติดก็ไม่เป็นไรเนาะ
ยายรอชิโนไม่ชอบกินผัก
เออไม่ชอบกินผักแต่ยายกินชอบกินนะลูก อันนี้ผักหวานบ้าน เก็บไปใส่นึ่งปลาเมื่อวานจ้ะ นี่เขาเริ่มออกลูกแล้วผักหวานบ้าน แล้วเขาก็จะมีเมล็ดพันธุ์เขาหล่นเมล็ดเขาหล่นถ้าเขาแก่เนาะ ก็จะเกิดขึ้นมา ก็จะงอกขึ้นมา จะได้ต้นผักเพิ่มขึ้นมาเยอะ อันนั้น มะขามเนาะ แต่เอาวนเม็ดเม็ดเขามาฝังฝังเอาไว้ไว้กินกินยอดเขากินยอดอ่อน
มาดูฝั่งนี้
เอาไว้ใส่แกง ใส่ต้มเนาะต้มโคล้ง
ไปฝั่งนี้ ไปฝั่งนี้
จ้าจ้าจ้าไปฝั่งนี้ ให้เพื่อนๆดูมะเขือไอ้ <laughs> ถั่วฝักยาวก่อน นี่จ้ะถั่วฝักยาวซิโนมีถั่วฝักยาวด้วยนะคะ ทุกคน นี่ไง
ก็มีถั่วฝักยาวด้วย
อืมถั่วฝักยาวก็มีด้วย
มีถั่ว มีถั่วฝักยาวด้วย
สวัสดีครับ พี่โน่
ฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาวางสวยๆลูกวางก่อนทำให้สวย อ่ะลูกทำใหม่นะคนเก่ง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Good morning ชิโน่อย่าอวดครับเพื่อนๆ
เห็นไหม ถั่ว
มีอะไรมั่งลูก
ถั่วยาว
ถั่วยาวนะครับ ถั่วยาวแล้วพี่โน่บอกพรีเซนเตอร์น้อยๆ present present นี่ ดอกมะเขือพวง ดอกมะเขือพวงมะเขือพวงมันย้อนแสงนะคะ เดี๋ยวหันไปกล้องก่อน นี่จ้ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมในช่องสาสาวอุบลไลฟ์สไตล์นะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์และ กดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวอุบลทำคลิปดีๆออกมาให้ท่านชม ทุกๆวันนะคะแล้วค่อยพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะเพื่อนๆจ๋า สวัสดีจ้า